รีแอคชั่นตัวอย่างสุดท้ายมือปืนครับ มาเดือดแน่ๆ
งานต่อไป ผมขอไม่รับ แล้วได้ไหมครับ
โหด
แล้วถ้าสมมติว่าลุงอยากจะขอให้ช่วยเป็นงานสุดท้ายล่ะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วผู้กองยังไม่รู้อยู่เหรอว่าใครเป็นคนยิงผู้ใหญ่หมี
ใจเย็นๆหน่อยสิครับกำนันตำรวจสืบสวนไม่ได้มานั่งเปิดไพ่ยิปซีดูกัน
ผู้กองคงไม่อยากโดนล้างไพ่เหมือนกันใช่ไหม
น่าดูมากเลยอยากชมมากน่าชมจัด
ถ้ามึงไม่บอกกูเนี่ย มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องเจอกับอะไร
จะไหวจริงๆเหรอวะพี่ งานที่ลุงต่อแม่งส่งเราไปตายชัดเลยอะ
ลุงต่อนะครับ
งานนี้ใครเป็นคนจ้างมึงวะ
โห
แล้วหลังจากนี้เพชรจะเลิกรับงานได้จริงๆเหรอ
ได้สิทราย
ถ้ามึงจะเลิกกูก็เลิก กูไม่อยากติดค้างเหี้ยอะไรมึงอีก
ไป แล้วไม่ต้องกลับมาหากูอีกเลย
อย่างนั้นเรากลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะ
ทรายยังอยากอยู่กับคนอย่างเพชรอีกเหรอ
มึง ยังอยากที่จะอยู่นอกลูกกรงกับลูกกับเมียมึงอยู่ไหม
เพชรจะฆ่าผมอ่ะ จอดรถ แล้วยิงผมทิ้งไว้ข้างทางเลยว่ะ
มึงรอดไปจากตรงนี้มึงออกไปไม่ตายก็ติดคุกป่ะ ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
โห
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะมันเลิกยาก
พี่นกฉัตรชัยคือแบบ มือปืน The Last Shot ครับ 27 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ที่ผมไม่ได้พูดอะไรในตัวอย่างเมื่อกี้เพราะว่ามีอะไรให้พูดถึงเยอะมากเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนจบเลยกัน เพิ่งดูจบไปนะครับสำหรับตัวอย่างมือปืนโหมีอะไรน่าพูดถึงเยอะมากท่านผู้ชม บอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตัวอย่างเนี้ยเปิดเผยให้เราเห็นถึงเนื้อหาภายในเรื่องได้แบบ เข้มข้นมากให้รู้ถึงว่า เป็นยังไงบ้างในเรื่องเนี้ย ว่ากันสั้นๆว่ากันง่ายๆเลยครับหลังจากชมตัวอย่างสุดท้ายนี้จบไปมีความอยากดูหนังเพิ่มขึ้นสูงมากๆและอยากให้ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนมาก ตัวอย่างนี้นะครับจะกล่าวถึงเพชรและเพื่อนที่รับงานโดยลุงต่อที่เป็นคนเหมือนแบบว่า เป็นคนเหมือนแบบว่าเป็นการหางานอ่ะเหมือนใครที่อยากจะแบบว่าฆ่าคน หรือแบบว่ารับจ้างอ่ะอยากให้ไปยิงคนนู้นไปคนนี้ ลุงต่อเหมือนจะเป็นคนที่ ติดต่อกับมือปืนได้ให้ไป ฆ่าคนไหนให้ไปยิงคนไหน ทีเนี้ย มันจะมีจุดระหว่างของหนังก็คือเพชรเนี่ย กับเพื่อนเนี่ยอยากที่จะเลิกสายเนี้ยเลิกงานสายเนี้ยไม่อยากเป็นมือปืนแล้วอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับ คนในคนรัก อยากจะเลิกยากมันอยากจะเลิกอะแต่มันเลิกยาก การที่จะเลิกออกจากมือปืนอะมันเลิกยากอย่างที่ลุงต่อกับแกได้บอกเนาะในตัวอย่าง ทีเนี้ย มันจะเชื่อมกับอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายของพี่นกฉัตรชัยพี่นกฉัตรชัยเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่ เป็นอีกส่วนหนึ่งของ คือฝ่ายนั้นอ่ะมันได้เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับสารวัตรตำรวจอะไรมั้งเพราะว่ามีหลังจากที่เราได้ฟังพี่นกฉัตรชัยแกบอกว่า ทำไมยังสืบเรื่องการคดีฆาตกรรมของผู้ใหญ่หมีไม่ได้ล่ะและสารวัตรก็คือไอ้ พี่คนนั้นแหละที่เป็นอันนั้นอ่ะ มีความเชื่อมโยงว่า พี่นกฉัตรชัยกับลุงต่อต้องมีฉาก อันนั้นกันแน่นอนก็คือฉาก บู๊มันๆแน่นอนในฉากสระว่ายน้ำแล้วทีเนี้ยเหมือนพี่เฟยอาจจะมาช่วยหรือเปล่าหรือ งานนี้ผม ไม่อยากจะพูดเยอะนะผมว่าต้องมีคนตายในทีมพระเอก ไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่ผมว่าต้องมีคนตายสักคนที่เป็นตัวหลักๆเนี่ย และหนังจะดราม่า แล้วน่าจะมีส่วนผสมของความเป็น ถ้าแบบว่า ถ้าคุณยอมอ่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะ ไปติดคุกนะอะไรอย่างนี้ มีการไป โดนจับแล้วมีฉากที่เราได้เห็นกันเนี่ยน่าจะมีความเป็นน่าจะโดนฝ่ายของพี่นกฉัตรชัยจับ เพชรก็เป็นไปได้แล้วก็จะเห็นฉากที่พี่ทราย ร้องไห้ใส่ชุดเหมือน งานแต่งงานเป็นไปได้ว่า น่าจะอาจจะได้รู้ความจริงว่าเพชรตายแล้วหรือเพชรโดนจับ นางเลยร้องไห้ชีร้องไห้เฮ้ยอันนี้ผมเดาเล่นๆวิจารณ์เล่นๆนะครับอันนี้คือผมเดาเล่นๆนะถ้ามันไปตรงหรือเป็นไปผิดยังไงขออภัยผมเดาเล่นๆจากเนื้อหาตัวอย่างสุดท้ายน่าจะเกี่ยวน่าจะประมาณนี้ไปดูจริงๆก็น่าจะประมาณนี้เกี่ยวกับการรับงานครั้งสุดท้ายและน่าจะช่วงแรกน่าจะให้ดูชีวิตของมือปืนว่าเป็นยังไงแล้วก็จะช่วงครึ่งกลางๆเรื่องอ่ะจนถึงช่วงไคลแม็กซ์อ่ะน่าจะเป็นการไล่ล่าการตามหามือปืนก็คือไอ้เพชรเนี่ยแหละไอ้พี่เพชรเนี่ยแหละ น่าจะมีการขยี้หรือมีปมอะไรอย่างงี้นะครับผม รอชมกันได้สำหรับมือปืน 27 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ